สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องประวัติศาสตร์เกาหลีช่วงหนึ่งที่เอ่อเข้มข้นมากๆนะครับ คือยุคที่อยู่ใต้การปกครองของจักรวรรดิญี่ปุ่นนะครับ เป็นช่วงเวลาที่แบบมีทั้งการกดขี่ แต่ก็มีการต่อสู้ที่ไม่ยอมแพ้
ค่ะ ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นี่ถือว่าเป็นยุคที่เกาหลีเผชิญความยากลำบากมากจริง ๆ ค่ะ พอปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ มีสนธิสัญญาผนวกดินแดน มันก็เอ่อไม่ใช่แค่เสียอำนาจอธิปไตยไปนะคะ แต่มันคือการที่ญี่ปุ่นเข้ามาควบคุมแทบทุกอย่างเลย ทั้งทรัพยากร วัฒนธรรม ภาษา กฎหมาย
โห คือโดนแทรกแซงหมดเลย
ใช่ค่ะ คนเกาหลีก็ต้องเจอการเลือกปฏิบัติหนักมาก
ครับ วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ย จะเน้นไปที่รูปแบบการต่อต้าน สอง แบบที่น่าสนใจมากครับ แบบแรกคือพลังมวลชน อย่างขบวนการ หนึ่ง มีนาคม อีกแบบคือความกล้าของคนคนเดียวเลย อย่างเรื่องของอีบงชัง ที่พยายามจะเอ่อลอบปลงพระชนจักรพรรดิญี่ปุ่น
ค่ะ น่าสนใจทั้งสองเรื่องเลย
มาเริ่มกันที่ขบวนการ หนึ่ง มีนาคมก่อน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า วันนั้นที่ว่ามีผู้นำ สามสิบสาม คนประกาศอิสรภาพกลางกรุงโซล
ใช่ค่ะ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นเลย
แล้วคนก็ออกมาประท้วงกันเยอะมากเป็นล้านเลยใช่ไหมครับ ทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ ประมาณ สอง ล้านคนในการประท้วงเป็นพันๆ ครั้งทั่วเกาหลีเลย ปัจจัยกระตุ้นก็มีหลายอย่างนะคะ ทั้งหลักการของประธานาธิบดีวิลสัน เรื่องการกำหนดใจตนเอง แล้วก็การกดขี่ที่สะสมมานาน บวกกับเอ่อการสวรรคตที่คนสงสัยของกษัตริย์โคจงด้วย
อ๋อครับ
ขบวนการหนึ่งมีนาคมนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นการแสดงพลังต่อต้านครั้งใหญ่ทั่วประเทศครั้งแรกเลย มันปลุกจิตสำนึกเรื่องเอกราชความเป็นชาติอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ผลที่ตามมาชัดๆ ก็คือการตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลที่เซี่ยงไฮ้
ที่เซี่ยงไฮ้เพื่อไปสู้ต่อในเวทีโลก
ถูกต้องค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือแรงกระเพื่อมมันไปไกลกว่าเกาหลีด้วยนะคะ มันไปเป็นแรงบันดาลใจให้ขบวนการ สี่ พฤษภาคมในจีน แล้วก็แนวคิดอารยะขัดขืนของคานธีในอินเดียด้วยค่ะ
โอ้โห ไปถึงจีนถึงอินเดียเลยเหรอครับ มันมันส่งต่อแรงบันดาลใจกันยังไงในยุคนั้นครับ การสื่อสารก็คงไม่เร็วเท่าตอนนี้
แพร่ไปทางนั้นได้ อีกอย่างคือแนวคิดเรื่องการต่อต้านจักรวาลนิยม การเรียกร้องสิทธิ์เนี่ย มันเป็นกระแสโลกอยู่แล้ว พอมีตัวอย่างชัดๆ แบบเกาหลี มันก็เหมือนจุดประกายให้ที่อื่นได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าแม้จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบสงบ แต่ก็สร้างพลังได้มหาศาล ปลุกคนทั้งชาติได้ และยังส่งแรงบันดาลใจข้ามแดนได้อีก ทีนี้ลองมาดูอีกมุมเรื่องของปัจเจกบุคคลบ้าง อีบงชัง นี่ก็น่าสนใจนะครับ เขาเคยอยากจะเป็นคนญี่ปุ่นใหม่
ใช่ค่ะ เคยใช้ชื่อญี่ปุ่นด้วยซ้ำ
เพื่อหนีการถูกกดขี่ แต่สุดท้ายก็เจอความจริงที่แบบว่าเจ็บปวด ตอนไปร่วมพิธีราชาภิเษกของฮิโรฮิโตะ แต่กลับถูกจับกุมซะงั้น
ใช่ค่ะ เพียงเพราะเป็นคนเกาหลี เหตุการณ์นั้นเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้าย เป็นจุดเปลี่ยนให้เขาตัดสินใจไปเซี่ยงไฮ้เลยค่ะ ไปพบกับคิมกูผู้นำคนสำคัญ แล้วก็เข้าร่วมองค์กรฮันอินแอกุกดัน คือกลุ่มคนที่พร้อมสละชีพเพื่อชาติ
แล้วเขาก็อาสาทำภารกิจที่เสี่ยงที่สุดเลย
ที่สุดเลยค่ะ คือลอบปลงพระชนชลิตจักรพรรดิฮิโรฮิโตะ ซึ่งคนญี่ปุ่นตอนนั้นมองเหมือนเป็นเทพเจ้าเลยนะคะ มีภาพถ่ายที่เขายืนถือระเบิดสองลูก สาบานตนหน้าธงแท็กกึกกี มันสะท้อนความมุ่งมั่นมากๆ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกสิ้นหวังกับวิธีอื่นด้วย
การตัดสินใจแบบนี้มันต้องใช้ความรู้สึกแบบไหนขับเคลื่อนครับ แบบยอมตายเลย
อืม คิดว่ามันผสมกันนะคะ ทั้งความรักชาติ ความโกรธแค้นต่อการกดขี่ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่มีทางอื่นแล้วจริง ๆ การกระทำของอีบงชังมันสะท้อนความขับข้องใจส่วนตัวที่มาจากการกดขี่โดยตรงเลยนะคะ ที่ผลักดันให้คนธรรมดาคนหนึ่งกล้าทำอะไรที่มันเอ่อสุดขั้วขนาดนั้น
แล้วเขาก็ลงมือวันที่ แปด มกราคม หนึ่งเก้าสามสอง ที่โตเกียวหน้าประตูซากุราดามุง
ค่ะ
ขว้างระเบิดมือ ใส่ขบวนเสด็จ แต่พลาดเป้าไปโดนรถม้าของเสนาบดีแฮน
ใช่ค่ะ ลูกหนึ่งทำงานอีกลูกด้าน
แล้วก็ถูกจับทันที พร้อมตะโกน แทฮันทงหนิบมันเซ่
อิสรภาพเกาหลีจงเจริญ
ครับ
ถึงแม้ภารกิจจะล้มเหลวนะคะ แต่เหตุการณ์นี้สร้างแรงสั่นสะเทือนใหญ่หลวงมาก มันเหมือนเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าเกาหลียังสู้อยู่ แล้วมันก็สร้างขวัญกำลังใจให้ขบวนการเอกราชด้วย อีบงชังก็ถูกประหารในเวลาไม่นาน กลายเป็นวีรบุรุษผู้พลีชีพไป
แต่ก็มีผลเสียตามมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อีกด้านคือญี่ปุ่นก็ยิ่งเข้มงวด ไล่ล่ากลุ่มเคลื่อนไหวหนักขึ้น โดยเฉพาะคิมกูกับรัฐบาลเฉพาะกาล แล้วเหตุการณ์นี้ก็ถูกใช้เป็นข้ออ้างส่วนหนึ่งที่นำไปสู่กรณีเซี่ยงไฮ้ด้วย
การที่เขาเลือกเป้าหมายเป็นจักรพรรดิฮิโรฮิโตะโดยตรงเลยเนี่ย มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ยังไงบ้างครับตอนนั้น
สำคัญมากค่ะ ต้องเข้าใจว่าจักรพรรดิญี่ปุ่นตอนนั้นไม่ใช่แค่ประมุข แต่ถูกยกให้มีสถานะเกือบจะเป็นเทพเจ้า เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นสัญลักษณ์สูงสุดของจักรวรรดิเลย การโจมตีพระองค์ก็เลยเหมือนเป็นการท้าทายอำนาจญี่ปุ่นแบบตรงๆ และแรงที่สุดในเชิงสัญลักษณ์แล้วค่ะ
งั้นถ้ามองภาพรวมทั้งการเคลื่อนไหวใหญ่ของมวลชน วันที่ หนึ่ง มีนา กับการกระทำเดี่ยวของอีบงชัง มันบอกอะไรเราบ้างครับเกี่ยวกับการต่อสู้ของเกาหลี
มันแสดงให้เห็นความหลากหลายของการต่อต้านนะคะ มีตั้งแต่พลังมวลชนที่พยายามเรียกร้องโดยสันติ ไปจนถึงการกระทำที่รุนแรง การยอมพลีชีพของคนคนเดียว แต่ทั้งหมดเนี้ยก็มาจากรากเดียวกัน คือการกดขี่ของญี่ปุ่น แล้วก็ความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้เอกราชกลับคืนมา
ครับ
ซึ่งมรดกจากเหตุการณ์เหล่านี้ มันก็ยังฝังลึกอยู่ในอัตลักษณ์ของชาติเกาหลี แล้วก็ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ในภูมิภาคมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ พวกประเด็นพิพาทเรื่องเกาะต่าง
นั่นสินะครับ ก็น่าคิดต่อว่า การที่เราจะจดจำประวัติศาสตร์การต่อสู้อันเจ็บปวดแบบนี้ จะสร้างสมดุลกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคต กับประเทศที่เคยเป็นผู้ปกครองได้ยังไง
ๆ ค่ะ เป็นคำถามที่ท้าทายมากๆ ไม่ใช่แค่สำหรับเกาหลี แต่สำหรับหลาย ๆ ชาติทั่วโลกเลยนะคะ